ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕ່າຍສາວລາວຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເນາະ ຊິພານ້ອງແກ້ວໄປໃສນ້ອງແກ້ວ?
ໄປເຮັດຜົມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງແກ້ວຊິງາມກວ່ານ້ອງຕ່າຍແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິໄປຍືດຜົມເນາະ ເອະ ເນາະ ນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຊິໄປຍືດຜົມເພື່ອຈະໃຫ້ຜົມນະຕົງເນາະ. ເບິ່ງ ປິ່ນມາເບິ່ງຜົມປັດຈຸບັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜົມປັດຈຸບັນເພິ່ນມັນເງາະແບບນີ້ເນາະ ກໍເລີຍຊິພາເພິ່ນໄປຍືດຢູ່ບ້ານໂຄກເນາະ.
ແລ້ວກໍມີສາຍາວ່າ
ຍອງເນາະ <laughs> ພໍນຳພໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫົວຍອງ. ອ່ະ ເພິ່ນກໍຊິຍືດເນາະ ນ້ອງຕ່າຍກໍຊິໄປນັ່ງເຝົ້າເພິ່ນມື້ໜຶ່ງ ເພິ່ນ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ໜຶ່ງຈັກຊົ່ວໂມງເຂົາເຮັດ ປະມານ 3-4 ຊົ່ວໂມງ. ໂອ້ ດີຢ່າງເພີເດ້.
ໄດ້
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊິພານ້ອງສາວໄປດ້ວຍ ຈັກກະ ລົດເຮົາ ລົດຄັນນີ້ກໍຊິເປັນ
ມໍເຕີໄຊເນາະ
ມໍເຕີໄຊເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງກັນເດີ. ກ່ອນໄປຮັບຊົມ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕ່າຍນີ້ເດີ. ໄປເບິ່ງວ່າຫຼັງຈາກເພິ່ນເຮັດແລ້ວຊິງາມສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນເດີ ແລ້ວກໍຊິພາໄປເບິ່ງທາງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບ້ານນ້ອງຕ່າຍໄປໃນເມືອງວ່າມັນຊິໄກສ່ຳໃດຫັ້ນນະເນາະ. ໄປ ຝົນຕົກເນາະ ທາງໄປກໍຊິປະມານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ພ້ອມແລ້ວບໍ່ນ້ອງແກ້ວ?
ພ້ອມແລ້ວ. ເຈົ້າຈະເສຍບໍ່?
ວ້າ ທາງໄປໃນເມືອງກະຊິຍາກແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາກແຕ່ວ່າໄຄແດ່ ຍາມນີ້ຝົນຕົກ ມັນແຕ່ວ່າມັນຕົກບໍ່ແຮງ ມັນກະຊິດີເຕີບຢູ່ທາງ. ເຂົ້າມາຮອດໝູ່ບ້ານນີ້ຊິເປັນທາງຄອນກຣີດເນາະ. ໂອ້ຍ ຈັກເຂົາເຈົ້າຊິເຮັດອີ່ຫຍັງ ເປັນຜັກ ເປັນຜັກເລີຍອະ ເຮັດແບບບ້ານສະໂອເນີ້ຍ.
เอา
นี่เข้าไป เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ไกลปานใดประมาณจักโลว่าเฮาสิไป
ประมาณ50 กิโล
ประมาณ50 กิโลเนาะ บัดไปตั้งหน้ามันว่า100 กิโลวันนี้มันว่า50 กิโลพี่น้องเอ้ย
กิโลกับน้ำมันบ่คือกัน
อันนั้นจังว่า
พอเท้าเขาเจ้าเท้าคนไทยก็
มาแต่ไส โอ้เฮ็ดทางเนาะ
อันนี้เจ้าก็เบิ่งให้โดดเจ้าหันตีก็ได้ นี่
บ่บ่มี
มันจะเป็นกิโล
บ่มีติ
เบิ่ง แล้วคำเบิ่งคันเบิ่งให้โดนข่อยหันนี่
บ่มี ได้รถมันบ่แม่นกิโลไหนซะละ
ยัง
อันนั้นมันท่วมไหมว่าเฮาแล่นเท่าไหร่บ้าติจังซี่มี สะปึก่
นี รองเท้าไปจับเอาจากเขาแม่
เอ๊ะ
เบิ่งนี่นี่แหละ จักมันจักกิโลกิโลเราก็บอกเราโดนไกลได้สัก
บ่ มันก็เบิ่งเนาะมันก็เบิ่งมันก็จัก
เออเราก็เบิ่งว่ามึงไปไกลหอดใจเราก็เบิ่งให้ดู
เอาพี่น้องทางก็โอ้ โอ้ นี่เนาะ ไปลงดิ ทางมันยากแกก็ลงดิยะแม่
ฟ้าฝนตกมือเดียวหนทาง
กระเตอได้เนาะสิโต๊ะคลองมือ
ก็เจอแล้วสิไปตด ตด <laughs> ตกดินคือ ยามฝนเนาะ
ทางคอนกรีตก็มีแต่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง เฮ็ดตามงบ ว้า
<laughs> เขาทั้งป่าพุ่นเขาทั้งป่า ไปสิไปทาง
ไป บ้านตั้งนางเนาะไปทางบ้านตั้งนางนะพี่น้อง
ลัดป่าลัดดงเนาะ
โอ้ยตื่นนะเฮ้ยตื่นแล้วบ่โอ้ยตกใจเว้ย แหมโอ้ พอขาค้ากันแล้วนะพี่น้อง <laughs> มาจะใช้ไอ้ว่า
เพราะว่าจะซื้อของไปขาย
เพราะว่าคันบลัดเขามาป่าจากสีมันก็สิแบบว่าทางยากนะพี่น้อง ก็เลยเขามาบูป่าแบบนี้เลย
เพื่อความงามเพชรใจเวิร์ดเหรอ <laughs> บูบู เขาก็เอามาสอดมันกับบิดบอลมันเหมือนเนาะ มาสอดเบื้อง
เออน้ำเด็บแมวกับบ่ยานพี่น้อง เนาะเข้ากับสิมุ่งหน้าไป บ้านน้องไผ่นั่นเองเนาะ บ้านที่เฮาสิไป
อ๋อ มาขามครัววะ
เนี่ย
ขามครัวเนาะ
นี่เนี่ยไปเห็นอยู่ข้างๆ โอ้ยสาวตัวบิมาแต่ไสพี่
มาแต่
มาแต่ทางหน้า อ๋อมาแต่ทางหลัง <laughs> บอกพวกมึงเลย
สอนพวกเขา
ทำไมมันตีง่ายด้วยของนะ อันนี้ก็เป็นทางคอนกรีตบ้านต่างหลังแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าความยาวมันสิส่ำไรเนาะ เอโอ้ บัดบ้านต่างหลังบ้านเบาน้อยเนาะ เออนะบ้านแบบเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดผักมันก็ไข่ดีเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้อันนั้นนะพี่น้อง
กายได้กายได้
ไอเดิมมันแปลงก่อน โอ
กาย้หัว
เนาะทางนี่ก็สิเป็นทางลงขัว เนาะพี่น้องขัว หรือว่าสะพานไม้ไผ่เนาะ
ไปไป
บอกพี่น้องบรรยากาศโอ้ มันก็สิมีร้านเก็บเงินเนาะข้างหน้า อย่าว่าเจ๊ คันละ 10,000 กีบเนาะพี่น้อง หรือว่า 20 บาทนั่นเอง แม่นบ่ 20 บาทบ่หรือ
20 บาท 18 18 บาท
20 18 บาทเนาะ ถ้าว่าเป็นเงินบาท คันละ 18 อันนี้เป็นลานเก็บเงินเนาะพี่น้อง มันก็สิมีไม้กั้นไว้จัง นี่ก็สิเป็นหมู่บ้านบ้านนาขามเนาะ หลังจากบ้านทางแห้ง แล้วก็บ้านตังดาง แล้วก็บ้านนาขามเนาะพี่น้อง เราก็สิไปบ้านนาขาม นี่ก็สิเป็นทางคอนกรีตอีกแล้วเนาะ หมู่บ้านบ้านนาขาม มุ่งหน้าออกสู่ทางถนนใหญ่เนาะพี่น้อง ทางยาง โอ้ ผู้เฒ่ามาแต่ไส คอยขี่ได้ เห็นผู้เฒ่า เฮาต้องคอยขี่เนาะ คือเอื้อยเป้แม่นบ่วะ บ่แม่น เอื้อยเป้ได้ตอนไปเก็บหมากกาแฟ แต่ตอนนั้นเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ นี่แหละเอื้อยเป้แม่น
แม่นบ่ แล้วอยู่บ้านไหน
บ้านนาขาม
กูว่าแต่ตอนไหน
เออ แม่น
แต่ตอนใช่บ่
สงสัยมีงานหลอง
งานดองอยู่ไส
ฮะ
งานดองอยู่ไส
แถวนี้แหละ แต่ว่าเห็นเขาจะไปดอง
บ่ งานดองอยู่เพื่อนกูอยู่
ต้องขออภัยนำกล้องสั่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้องต่ายใส่กล้องโทรศัพท์ธรรมดาเฮาเนาะ มันก็สิสั่นๆ แหน่จักหน่อย บ่ได้ใส่กล้องแบบกล้องกันสั่นกันหยัง บ่ได้ มันบ่แม่นกล้องโกโปร คือเขาเอากล้องธรรมดา กล้องโทรศัพท์ธรรมดาเฮาเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าขับรถเนาะ ออกมาทางบ้านนาขามนี่ทางดีนะพี่น้อง ถนนเพิ่นดีขนาด นี่คือเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเนาะ หมู่บ้านบ้านนาขาม แล้วก็สิไปใส่บ้านหนองขนันเนาะ หนองขนัน เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสัก ລົດໃຫຍ່ ຂີ່ມາແປັບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຊິຮອດທາງໃຫຍ່ເຮົາແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າທາງຖະໜົນແບບທາງທີ່ມັນສະດວກສະບາຍນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອີ້ນງ່າຍໆກະທາງໄປໃນເມືອງເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງຕ່າຍຢູ່ເຂດຊົນນະບົດ ມັນກະຊິທາງຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳຫອມເນາະ <laughs> ຕາແກ້ວ ໄລ່ວ່າກິ່ນນ້ຳຫອມເນາະ ບາງຢ່າງນີ້ ລາວລຸກຂຶ້ນ. ຜູ້ບ່າວເຖົ້າລະ. ອັນນີ້ຊິເປັນພູເນາະພີ່ນ້ອງ ພູບ້ານນາລານ ນາລານ ຫຼືວ່າພູໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຮອດແລ້ວເນາະ ທາງໃຫຍ່ເຮົາເຫັນບໍ່? ເອ ຮອດແລ້ວເນາະ ຖ້າເຮົາຕ້ອງຈອດເບິ່ງລົດກ່ອນໄດ໋ ມີລົດ ຄັນບໍ່ມີເຮົາກໍຂ້າມເລີຍແບບນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໄປແວ່ຖາມຄູບາອ້າຍເນາະ. ແອະ ລາວຖືກອັນນັ້ນເດ້ ລາວຖືກອັນນັ້ນ ລາວຖືກອີ່ຫຍັງວະ? ລາວຖືກອີ່ແມ່ວະ ເຂົາບີບຄໍລາວ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້
ແມ່ຖາມ
ແມ່ຖາມລາວເນາະ ເພິ່ນມາເນາະ. ແລ້ວລາວຢູ່ວັດຈັກບໍ່? ໂອ້ ຂີ້ອອຍ ບໍ່ອອຍແຫຼະ ເອົາຜູ້ສາວໄປເມື່ອສອງຄົນ ຖິ້ມເຂົາ.
เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดร้านเสริมสวยแล้วเนาะ ร้านเสริมสวยแล้วจ้า โอ้ มีลูกค้าอยู่เนาะ ก็ต้องเป็นค่าคิวเด้ มันมีลูกค้าเซยพี่น้อง
โอ้ อยู่นี่บ่
เออ อยู่นี่ ไม่ บ่ มายืดผม ผมแบบนี้ราคาเท่าไหร่นี่ ไปแล้วเบิ่งผม เฮาต้องได้เบิ่งผมก่อนนะพี่น้อง จั่งสิฮู้ราคาเนาะ ผมเงาะ มีปมในใจเนาะว่า แบบ เบิ่ง น้องต่ายเว้าหยอกเพิ่นได้เนาะ ว่า
ว่าแต่ถ้าว่าเพิ่นตัดออกหน่อยหนึ่งนี่ 300,000 แต่ถ้าว่าตัดออกหลายเติบนี่ 250,000
เอาตัดออกหน่อยหนึ่งหั่นแหละ 300,000 กับ 300,000
ตัดออกส่ำใด 250,000 ส่ำใด
นี่ดิ
ถ้าว่าตัดออกหน่อยหนึ่งดิ
300,000 นี่เพิ่นสิตัดออกแต่ซ้ำ
โอ้ย มันก็บ่ อันนี้นี่ตัดส่ำนี้โลดนะ มันก็ เขาก็เฮ็ดส่ำนี้แหละ เอาตามใจมันซะ ตัดออกหน่อยหนึ่งก็ได้ มันยาว มันจะงาม อะไรจะเปิด
เอาไว้เลย
บาทนั้นจะ
ไปกระเป๋า
ตัดออก
เคราตินบ่
บ่ ธรรมดา
ธรรมดาบ่ ถามว่าเคราตินมันเท่าไหร่
ผมว่าบ่ได้เฮ็ด แต่เขาเฮ็ดบ่แม่น 4-5 แสนพุ้นบ่
บ่ อ๋อ ธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวมาถ่าลุ้นเนาะพี่น้องว่าสิงามบ่ <laughs> จ้า เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถามมาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าคลิปนี้น้องต่ายถ่ายมาแต่บ้านมันก็ยากแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ หลังจากยืดแล้ว อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย